พระเถรานุเถระนะคะต่อพระภิกษุสงฆ์แล้วก็ญาติธรรมทุกท่านนะคะ ดิฉันรองศาสตราจารย์ดอกเตอรเพ็ญศรีเจริญวานิชอาจารย์บ๊วยนะคะจากมหาวิทยาลัยขอนแก่นค่ะ ค่ะก็ได้รับฉันทานุมัติได้รับเมตตาจากพ่อแม่ครูบาอาจารย์ให้มาทำหน้าที่เป็นพิธีกรนะคะประจำ ในพิธีทอดกฐินสามัคคีระหว่างวันที่ สิบแปด ถึง สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะก็เป็นความปลาบปลื้มใจนะคะที่ได้มาทำบุญถวายเสียงนะคะแด่พ่อแม่ครูบาอาจารย์แด่พระพุทธศาสนาค่ะหากท่านใดมีข่าวสารนะคะมี ความติดขัดอย่างไรมาแจ้งได้นะคะยินดีที่จะประชาสัมพันธ์ ยินดีที่จะเป็นผู้ แจ้งข้อมูลข่าวสารให้กับญาติธรรมทุกท่านได้รับทราบโดยทั่วกัน นะคะตกบกพร่องประการใดก็ต้องกราบขออภัยมาณโอกาสนี้นะคะ องค์ละสองหมื่นเจ้าค่ะ กองอำนวยการเลยค่ะคุณแม่ต้องรีบไปเลยเดี๋ยวจะหมดก่อนนะคะ <laughs> องค์ละสองหมื่นค่ะสี่สิบสี่องค์นะคะ ตอนนี้น่าจะทยอยจองไปแล้วค่ะ หมดแล้วหมดเลยนะคะจะมีสักกี่ครั้งที่ในชีวิตได้เป็นเจ้าบุญสร้างเทวดา ประจำพระมหาธาตุเจดีย์ประจำเจดีย์ต่างๆนะคะเพราะว่าแต่ละปีแต่สิบปียี่สิบปีจะมีเจดีย์เกิดขึ้นสักกี่องค์คะ แล้วในองค์เจดีย์จะมีโอกาสให้เราได้สร้างเทวดาไหมนะคะ จะมีโอกาสให้เราได้สร้างพญานาคไหมจะมีโอกาสให้เราได้สร้างสัตตหิมพานต์ไหม นะคะก็ลองคิดลองดูนะคะ ในชีวิตคนเรานะคะ ก็กว่าจะผ่านพ้นมา สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ ปียังไม่เคยได้สร้างเทวดาแล้วในอีก สิบ ยี่สิบ ปีข้างหน้าจะได้สร้างไหมถ้าไม่สร้างวันนี้จะไปสร้างวันไหนนะคะ แจ้งความจำนงไว้โอนวันหลังได้นะคะโอนภายในสิ้นปีนี้ได้เลย ยังไม่พร้อมวันนี้กลับไปรวบรวมปัจจัยก่อน แล้วค่อยโอนนะคะก็ยังเป็นโอกาสที่ดีอยู่นะคะไม่จำเป็นต้องโอนวันนี้แต่ต้องแจ้งชื่อวันนี้ค่ะ เพราะว่าถ้าไม่แจ้งชื่อวันนี้ไม่รู้จะแจ้งอย่างไรในวันต่อๆไปนะคะ
อ้าวเชิญรับพรเด้อพระสงฆ์จะอนุโมทนาให้พร ว่า มันจะได้พอแล้ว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 
ค่ะหลายอย่างเลยค่ะ
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติ สาครังเอวเมวะอิโตทินังเปตานัง อุปกัปปติ เอติตังปริตังสุมังคิตเม วัสมิสตุสเปปุเรนตุสังกปาน จันโทปนะระโสยะถา มณีโชติระโส ยะถา อันโตสัพพะโร โค สัตุมา เตภวัตวันตา สุขี เทกายุโก อิวานันติ เร พุทธาปัจจายโน ตา โร ธรรม อันติอายุ สุขัง อา ลังอายุโดภโยติโร พุทธัสสะนาตเมธาวิ สุขังโสอธิคัจจติ อายุทัตวาปรังวันนัง สุขะจาปฏิภาณโต อายุยาสวาโหติ ยัตตายาตุปปะ ภวตุสัพพะลัง รักขันตุสัพ สัพพพุทธานุภาเวนะสดาโสทีภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคลัง รักขันตุสัพพเทว สัพพธัมมานุภาเวนะสดาโสทีภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะ
สาธุ ก็ได้รับพรนะคะเทวดา ให้พรจากพระครูบาอาจารย์ เถรานุเถระพระภิกษุสงฆ์นะคะ ในโอกาสถัดไปค่ะก่อนที่เราจะได้แยกย้ายกันไปรับประทานอาหารเช้านะคะก็จะขอเรียนเชิญญาติธรรมทุกท่านค่ะได้สวดมนต์ทำวัตรเช้า ร่วมกันนะคะ ขอเทวดาเชิญที่กองอำนวยการนะคะขอเทวดา